สวัสดีครับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ TK So Good ครับรวมคลิป ตลกตลกคลิปนะคลิปพูดอะไร รวมคลิปตลกตลกฮาฮาขำๆแล้วก็อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่าไป โจ
ตลกมาแล้วจ้า
สำหรับวันนี้นะครับ ไปดูน้องหมากัน อ้าว ขนาดหมายังกลัวโควิดเลยเจ๋งน่ารักมากฉลาดมากโอ้แต่คลิปสั้นๆเองนะเนี่ย ขนาดหมายังกลัวโควิดขนาดหมายังกลัวนะต้องใส่แมสไงอย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะครับทุกคนเนาะอันตรายครับ ไปดูคลิปต่อไปเลยดีกว่า โอ้ดีมากครับโอ้โห ล้างเท้าให้ภรรยาสุดยอด เอาผ้าเช็ดอ๋ออยู่น้ำโอ้อร่อยน้ำส้นตีนตัวเอง โอ้อึกสองอึกแม่สุดยอดขอบคุณ TikTok สุดยอดมากครับ กินน้ำ เท้าตัวเองแล้วก็ เช็ดเท้า หน้าตัวเองโอ้ สุดยอด ชงรับนับถือมากไปดูอีกคลิปเลยไป ว้าวเฮ้ย เขาเรียกตัวอะไรครับเนี่ย อีกัวน่าป่ะ ว้าล้างมือด้วยเฮ้ย เจ๋งว่ะ นี่ฮะ ขนาดสัตว์ยังล้างมือเลยอะเนี่ยโอ้โหดูอ้าม มือขนาดนั้นฉลาดมาก สัตว์ยังกลัว ดูดิ เฮ้ย เจ๋งอะเจ๋งเจ๋ง น่าจะต่างประเทศนะไงเป็นไงนะครับมีล้างมือด้วยเช็ดมือ ดูแลรักษา ความสะอาดกันด้วยนะครับโอ้โหขนาดสัตว์ ยังกลัวเลยนะฮะ ไป ดูคลิปต่อไปดีกว่า เสียงมาจากไหนวะเนี่ยโอ้ โอ้ เสียงมาจากไหน เฮ้ย ตึกจะถล่มโอ้เนี่ย <laughs> ไอเวนี่หลับแล้วฮะเปิดไมค์ทิ้งไว้ <laughs> สุดห้างแทบถล่มกันเลยทีเดียวคลิปเมื่อกี้สนั่น ออกจอออกเสียงเลยเฮ้ยจอไม่มีนะมีแต่เสียงโอเคจบไปแล้วนะฮะสำหรับ รวมคลิป ตลกฮาฮาสนุกสนุกคลายเครียดกันนะฮะยามนี้ที่เราต้องกักตัวในช่วงเคอร์ฟิวอีกกี่วันนะอาทิตย์หนึ่ง นะครับก็ทิ้งท้ายด้วยภาพ บรรยากาศฝีมือการตกแต่งของชาวจีนที่ ตอนนี้เขาได้เอาอยู่กับโรคโควิดไปแล้ว ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ให้ ประชาชนคนไทยต้องชนะกับโรคนี้ได้ แล้วกลับมาสู่ภาวะปกติ นะครับ คิดไว้นะครับ ถ้าโรคโควิดหาย อยากไปไหนกันอยากทำอะไร คอมเมนต์มาได้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ โชคดีทุกท่านปลอดภัยมาเจอกัน ผม TK So Good
ตลกมาแล้วจ้า